เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact นะครับ ซึ่งคลิปนี้เราจะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ part ที่3อันนี้เป็น part ที่4เนาะ เราจะมาต่อคลิปที่แล้ว ซึ่งเราจะมาทำบทที่2 part ที่3ที่แล้วนั้นเราทำบทแรกจบแล้ว อันนี้เป็นบทที่2 โดยจุดนี้ที่ผมยืนอยู่นะครับจะเป็นโซนของแสงดาว เราไปดูจุดแรกเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลากันเนาะ จุดแรกอยู่ตรงนี้นะครับ ห่างจากวันนิดนึง เราไปดูจุดต่อไปกันเลยดีกว่า จุดชิ้นที่2นะครับ จะอยู่ตรงนี้เลยห่างจุดแรกมาทางซ้ายเนาะ เราไปหาจุดต่อไปกันเลยดีกว่าครับชิ้นที่3จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงปลายยอดตรงนี้เลย เดี๋ยวเราดูชิ้นต่อไปนะครับ ส่วนชิ้นที่4อยู่ตรงนี้นะครับ ปลายยอดมันเลย ตามแผนที่ ซึ่งชิ้นต่อไปเราต้องวาร์ปไปที่ดันเจียนนะฮะชิ้นที่5จะอยู่จุดนี้นะครับผม ตามแผนที่ตรงนี้นะ โอเค เราไปดูชิ้นต่อไปดีกว่าครับชิ้นที่6จะอยู่จุดนี้นะครับ ตามแผนที่ตรงนี้เลยนะ ไปเราไปหาชิ้นต่อไปกันดีกว่า
What's the hurry? What's the hurry? What's the hurry?
ชิ้นที่ 7 จะอยู่จุดนี้นะครับผม ตรงนี้นะในแผนที่ เดี๋ยวเราดูชิ้นต่อไปกันนะฮะ ชิ้นที่ 8 จะอยู่จุดนี้นะครับผม ในแผนที่ตรงนี้เลย ล่อนมาจากชิ้นที่ 7 หน่อยหนึ่ง เราดูชิ้นต่อไปกันนะฮะ ชิ้นที่ 9 จะอยู่จุดนี้นะครับผม ตรงนี้เลย ในแผนที่ จะหาง่ายหน่อยเนาะ แค่เดินขึ้นมาจากชิ้นที่ 8 เมื่อกี้ที่อยู่ตรงกลาง เราไปดูชิ้นต่อไปกันนะฮะ ชิ้นที่ 10 จะอยู่จุดนี้นะครับผม จะเด่นเลยตรงนี้ ในแผนที่นะฮะ วางเด่นๆเลย เราไปดูชิ้นต่อไปกันนะครับ ชิ้นที่ 11 จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตามแผนที่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราดูชิ้นต่อไปกันนะครับผม ชิ้นที่ 12 อยู่ตรงนี้นะครับ ตามแผนที่ตรงนี้เลย อยู่ตรงกลางเลยที่ไม้มันไขว้กันสูงๆอ่ะ เราดูชิ้นต่อไปกันนะครับ ชิ้นที่ 13 มาอยู่จุดนี้นะครับผม ตามแผนที่ตรงนี้เนาะ โอเค เราไปดูชิ้นต่อไปกันนะครับ ส่วนชิ้นที่ 14 อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ตรงนี้เลย ถัดจากชิ้นที่ 13 มานิดหน่อย เดินมาแป๊บเดียว เราดูชิ้นต่อไปกันนะครับ ส่วนชิ้นที่15อยู่ตรงนี้นะครับ ตามแผนที่ตรงนี้เลย ตามแผนที่มันเลย เราไปดูชิ้นต่อไปกันนะครับ ชิ้นที่16อยู่ตรงนี้นะครับ ที่ผมเจอ ตามแผนที่ตรงนี้เลยนะ โอเค เราไปดูชิ้นต่อไปกันนะครับ ชิ้นที่17จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตามแผนที่ตรงนี้ ล่อนจากจุดที่16มา ลงเป๊ะๆเลย เราไปดูชิ้นต่อไปกันนะครับ ส่วนชิ้นที่18อยู่จุดนี้นะครับ ตามแผนที่ตรงนี้นะ เรามาดูชิ้นต่อไปกันนะ ส่วนชิ้นที่19อยู่ตรงจุดนี้นะครับ จุดสุดท้ายแล้วที่ผมเจอนะ ถ้าใครเจอมากกว่านี้ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ คลิปนี้จบลงแค่นี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ผมอ่านตอนที่3